สวัสดีค่ะ
ตอนไหน
วันนี้เราอยู่กับเกม Livetopia กันอีกเช่นเคย แล้วในวันนี้เราจะมาสอนหามงกุฎและก็สมุดกันนะคะ
หลับแล้ว
และหนูก็มีเพื่อนด้วยชื่อว่าเจฟ กระโดดมาเลยเพื่อน กระโดด นี่ <laughs> เนี่ยตรงนี้แหละ <laughs> เป็นโจรสลัด
ก็ไม่หลับจริงๆพูดเล่นเลย
นี่น่ารัก แล้ว เพื่อนเอาเหมือนเพื่อนเอาตรงอื่นส่วนอื่นโห
ถูกต้อง
โอเค เรามาเริ่มสอนกันเลย เริ่มจากทุกคนต้องมีอันนี้ก่อน วิธีได้นี้ก็อีเวนต์มันฮาโลวีนเท่านั้น แบบเอาอันนี้ออกกัน
แกแก้ผ้า
ฮะ
ในชุดในเกมแก้ผ้า แก้ผ้าไหมอ่ะ
อะไร
ฮะ
หนูไม่รู้เพื่อนหนูพูดอะไรจะไม่อะไร
อะไร
นี่
เปล่าเปล่าคุยกับแจนอยู่
แล้วก็แว่นไม่อยากใช้แว่น เครื่องดนตรีนี้สำหรับวันฮาโลวีน
แก้ผ้า
อะไรอ่ะ โอเคก็เป็นประมาณนี้
ตายแล้ว
เหมือนเดิม อันนี้คือสมุดกดประมาณนี้ อันนี้คือมงกุฎ
ให้ทายให้ทายว่าแกทำอะไรอยู่
ประมาณนี้ เราไปแล้ว วิธีได้นี้
ลงคลิป
ก็คลิปเก่าเห็นคนคอมเมนต์มา
อีกแล้วจ้า
ก็แค
ไลฟ์ทุกเปียอย่างเดียวเนี่ย
่ไปหาต้นไม้ก่อน มีที่วาร์ป
เออมันคิดได้ไงวะ
แล้วก็มีกุญแจ ก็เป็นประมาณนี้ ลองคิดเองก็จะได้มา
มันอยู่ไปมันอยู่ไป
ก็คงดี แป๊บนึง หนูจะพาเพื่อนไป สอน ได้รับมา แล้วก็มีสถานที่ใหม่ด้วย เราไปกันเลย
ยังไงกันไหน
เพื่อนไปกันแป๊บนึงขออุ้มเพื่อนกันลืมอุ้มไม่กับเจ๊ เจ๊ขออุ้มหน่อยเร็วอุ้ม
ฮะ
เจ๊ตอบเดี๋ยวหนูจะใช้ไม้กวาดพิเศษแบบเดี๋ยวขอใช้
ยัง
ร่มด้วยนะ
โอ้โห พอดีอ่ะ
โอเคกระโดดวิ่งไอเด็ดมิด วิ่ง มีใครตามมาแล้วเนี่ยทำไมได้ยินเสียง อ๋อนี่ไงที่ ก็เป็นมานี้
ไอ้พวก
อันนี้ผู้ดีเด่นยูทูบเบอร์ Livetopia
แกรู้ยังพวกยูทูบเบอร์ที่มาแบบเนี้ย
และ Easter egg คือว่าใช้เอาอันนี้มาด้วยนะ
เขาเน้นทำคนเดียวเขาเน้นทำแบบคนตามเยอะ
แล้วโอ๊ยแบบเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
ๆต้องทำแบบ แล้วมันต้องแบบเยอะๆอะ ไม่งั้นเยอะไม่พอ
แป๊บ
พี่แกอยากได้เท่าไหร่
ให้เราอยากเข้าไป มีทางเดียวแล้วเข้าตรงนี้เลย
500 ขึ้น
500ขึ้นไป
ถูกต้อง
นี่ตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์ดนตรีเพื่อจะแย่งเหรอ
ใช่
ไม่มีวันอะ เพื่อนเราไม่เพื่อนมาไหม
ปีได้มั้ง
โอเคที่หนู ได้ดนตรีมาคือว่าให้เรากดเหลืองแดงฟ้าเขียวโอเคนี่และนี่คือห้องลับสุดยอด
ถูกต้อง
แล้วก็จะได้มงกุฎมา นี่ เหมือนเพื่อนอยากได้ด้วยอ่ะ นี่ก็จะได้มงกุฎมามันก็จะอยู่ในเครื่องมือด้วยเนี่ย โอเคแต่ถ้าเป็นสมุดจะมีอีกวิธีง่ายแต่ไม่เอาดีกว่า แต่ถ้าอยากง่ายๆกว่านี้ก็ดีแล้วเพื่อนหนูหายไปไหน เพื่อนเอาเพื่อนหายเจ็บอะไร <laughs> พูดผิด แล้วเพื่อนหายไหนหายไหนโอเคอยู่นี่เอง เราจะเข้าไปในนี้ใหม่เอ้าเมื่อกี้เพื่อนจะอุ้มมาใหม่เอาใหม่ เราจะไปสอนหาเป็นการ์ดทั้ง4อันคือมันจะมีสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปเพชร สี่ เราจะไปสอนหากันเลยแต่ตอนแรกเอาของออกก่อน หนูอยากให้เพื่อนขี่รถหนูอะแต่เพื่อนไม่อุ้มหนูอะแฮ่ หนูจะสอนหาร่มก่อนเพราะว่าดีกว่าตั้งเยอะ โอ้ยไม่นะ โอเคมันจะอยู่ข้างบนสุด โอ้ยปีนไม่ได้อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้โหอึ๊บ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  อึ๊บ ปีนนาสงสัยนี่ก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้รูปเพชรก่อน
นี่คือพี่แจนจะทำอะไร
ก็อัดคลิปกับแจน
แล้วก็อ่ะแป๊บนึง
อีกแล้ว
กดเพื่อนก่อน
แล้วคือ
เพื่อน
จะได้ยินเสียง
พอความอันตรายไหม
น่าจะไม่ได้ยินอ่ะ
ทำไมเพื่อนไม่กดเอ้ย แป๊บโอเคได้แล้วให้เพื่อนไม่เอา
อืม
แจน
โอเค
อยากอัดคลิปสตอรี่
นี่บินได้โดยไม่เห็นแมป
ใช่ไม่เข้าใจจริง
แล้วคือบางคนเขาไม่อยากโทรหานะแต่
ตัวประกอบ
พอเขาโทรมาปุ๊บอัดคลิป
แบบอยู่ไหนวะ
แจนมันอัดนะ
ประกอบเลย
หนูไม่แน่ใจว่าซูเปอร์มาร์เก็ตตรงไหน
เข้ามาได้นะแล้วแต่
น่าจะข้างล่างตรงนี้
เออเข้ามาได้แล้วแต่
แป๊บไปฝั่งอื่นก่อน
แต่คนจะไม่รู้ใช่ไหม
ใช่คนแค่เป็นบุรุษนิรนาม จะเรียกว่าอะไรวะจะเรียกว่าอะไรวะ
อันนี้ที่ไหนเนี่ยเมาส์
เฉย
ใช่
น่าจะตรงนี้หนูก็ไม่แน่ใจ
ใช่อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่
หนูกลัวว่าหนูอยู่เขตตรง
เขาจะเข้า
นี่ตรงนี้มั้งไม่แน่ใจ ไปกันเลย
ทำไมพี่แจน
อ่ะอยู่ที่นี่ไม่แน่ใจอยู่ที่นี่บอกว่ามีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่
เออ ตอนแรกนึกว่าแจจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดผู้หญิง
นี่อาจจะแล้ว
แล้ว
แล้วพี่คิดว่าจะต้องเปลี่ยนชุดกับแจนแน่แต่มันไม่เปลี่ยนมาเอาชุดคาวบอยหน้าโง่
โอเค เพื่อนหยิบได้ยัง โอเคอ่ะแล้วเพื่อนโอเคบิน
มันเอาชุดมันหลอกพี่
อากุกกี้แบร์
ปกติอะบอกว่าถ้าไปเล่นไลฟ์สตรีมใช่ไหมล่ะจะใส่ชุดผู้หญิงแต่นี่มันหลอกพี่
ต่อไป ไป
สภาพแจนนี่ไม่เหมือนผู้หญิงเลยอะ
ใช่
ตัวใหญ่
บุรุษ
แขนใหญ่
บุรุษ บุรุษกล้ามใหญ่
แล้วดูใส่กางเกงนี่
กางเกงอะไรไม่รู้
นี่ไปที่ต่อไปกันเลย แบบตัดดีกว่าดูที่แป๊บนึงนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นสไลเดอร์ตรงเนี้ยแบบ
ใครอะแมทธิวเหรอ แมทธิวใส่ชุดอะไรวะ
ตรงประมาณเนี้ย
ชุดเดิม
มันอยู่ตรงไหนวะเอานี่เป็นเพื่อนหนูแ
ชุดเดิมคือชุดอะไรจำไม่ได้
หมวกคาวบอย
มทธิว
หมวกคาวบอยไหนวะไหนวะ
หนูอยู่ตรงไหนวะ
ทำไมปืนยิงกันอะไรเยอะเนี่ย
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย โอเคเป็นประมาณนี้เมื่อเราได้ครบแล้วเราก็ไปกลับมาที่เดิมลมออก
แมทธิวอยู่แถวไหนวะ
เช็ค เพื่อนหนูหายไปไหน
คลิปเอาไว้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้อยู่ไม่อยู่แต่ที่เงียบ
แล้วไม่ต้องตามหา
ไม่หาไม่หา
อยู่ไหนกัน
ชนเขา ไม่ได้ยินพี่อยู่ห่างจากแกน
อยู่ไหนกันเพื่อนฉัน ฉันอยู่ตรงคอนเสิร์ต
ไหนวิ่งอยู่น่ะ
เออ
จุดเกิดมีตั้งหลายที่โอเคแล้ว ใส่ชุดนี้นะอย่าถามใส่ชุดนี้นานแล้วนานมากแล้ว
โอเคพอไปถึงแล้ว ก็ไปที่
ชุดใส่นานแล้ว
ผู้ดีเด่น
2 เดือนแล้วเนี่ยใส่ชุดนี้นานแล้ว
โอเคเดี๋ยวเขาไป ให้พี่แจมกับแจน ทำยูทูบอะไร
เออมาได้
แล้วไม่รู้จักเหรอ
เอออย่าเฮ้ยชิบหายละเอออย่ามาเลยใช่ใช่สวยแล้ว
อึ๊บตรงนี้
ทำไมอ่ะ
นี่ตรงนี้
สมมติถ้าแมทธิวมานะเดี๋ยวจะต้องพูดชื่อแมทธิวระวัง
โอ้ย เออ
เออ
งั้นเขาห้ามมา
เออเตรียมไว้ก่อนเลยเผื่อมันพูด อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะพูดตอนไหน
จะพูดไปตั้งนานเลยวะ
ไม่รู้ใจนะครับ
นี่ประมาณนี้โอเคต่อไปให้เราใช้การ์ด มาวางตรง
สวยอันนี้สวยโต๊ะที่หายแย่เลย
ตรงโต๊ะแหละอะวางตามหนู
กลายเป็นไวรัลแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ บอกว่าไอ้ อ่ะอยู่ตรงนี้
ถามมาว่าพิมพ์ชื่อนี้หน่อย
มันจะกลายเป็นมีม มันจะกลายเป็นมีมแมทธิวมันจะเป็นมีมเนี่ย
นี่ก็อันนี้ แล้วหลังจากนั้นตู้มันก็จะเปิดตรงนี้จะได้รับสมุด
นี่ห่า ใช่ระวัง
แล้วก็ไปดูในเครื่องมือก็จะได้สมุด โอเคที่อันนี้จะเป็นเรื่องราวในสมุด
แคปเนี่ยดูคนดูเยอะมากเลยจะเป็นมีแมทธิวเนี่ย
คือว่ามีครอบครัวคนหนึ่ง
จบแม่งแล้วพูด
ใช้เครื่องดนตรีอะไรไม่รู้
จบเลยอะ
ไปทำให้ต้นไม้มีความสุขและทำให้บ้านมีความสุข แล้วมีวันหนึ่งมีเจ้าชายคิดว่าจะขโมยเครื่องดนตรี
แมทธิวไหนวะ
แล้วเผาบ้าน หลังจากนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้น
แมทธิวไหนวะ
ก็ร้องไห้บ้านพัง มีคนหนึ่งที่จะแก้แค้น
เออพี่แยกกับแกแล้ว
แบบผู้หญิงคนนี้เลย
เออพี่แยกจากแกแล้ว
ขโมยมงกุฎไป นี่แล้วก็ 11/19
อยู่หน้าคอนเสิร์ตแต่แปลงร่างเป็นอะไรวะเป็นอะไรดีเป็นคนบ้าดีกว่า
11/19 ห้อง 10 ห้องอะไรวะ ห้อง 11ถึง19ไม่มีนะ นี่ปราสาทกับรถ
ไม่รู้เลย
โอเคก็เป็นประมาณนี้ เนี่ยมันง่ายมาก ที่หนู
แล้วแต่
รู้ว่าการมันอยู่ไหน เพราะว่าตรงป้ายตรงนี้แหละ
แก่มือกล้าใจเรียน
นี่ตรงนี้ ก็เป็นประมาณนี้
เสร็จแล้วมาเที่ยว
ก็จบแล้ว ใครที่อยากจบ
เห็นพี่ไหม เห็นพี่ไหม
ใครที่อยากติดตามกดไลค์นะคะเพราะว่า
เฮ้ยเพิ่งอันนี้เพิ่งเจอเนี่ยเกมนี้เพิ่งเจอเลยอะ
ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิป โอเคก็ไปเลยดีกว่า
ใบป่า
บ๊ายบาย
ไปป่าไปป่า
จุ๊จุ๊บอุ้ยบ๊าย
ข้ามตกข้ามได้ตกข้ามได้ตกข้ามได้